เรียนจีบเรียนจีบกันนะอย่ามัวรอช้ากางมือทันที นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ข้อที่หนึ่งนั้นสิรีบทำทันใด จีบคว่ำชี้ต่ำเถิดนะนิ้วชี้ขึ้นฟ้าจีบหงายนั่นไง หักข้อมือเข้าหาแขนไว้หักข้อมือเข้าหาแขนไว้จดจำใส่ใจอย่าได้ลืมเลือน เรียนจีบเรียนจีบกันนะอย่ามัวรอช้ากางมือทันที นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ข้อที่หนึ่งนั้นสิรีบทำทันใด จีบคว่ำชี้ต่ำเถิดนะนิ้วชี้ขึ้นฟ้าจีบหงายนั่นไง หักข้อมือเข้าหาแขนไว้หักข้อมือเข้าหาแขนไว้จดจำใส่ใจอย่าได้ลืมเลือน
อ้าวสวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ ในคลิป วิดีโอ YouTube นี้นะครับนักเรียนทุกคน เป็นคลิปที่คุณครูทำสำหรับให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่ไม่ได้มาโรงเรียนนะครับก็คือคนที่ ผู้ปกครองอาจจะฉีดยายังไม่ครบหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สามารถ มาเรียนที่โรงเรียนได้นะครับให้ดู YouTube อันนี้ให้ดูคลิปนี้แล้วก็ทำงานส่งครูตามคลิปนี้นะครับสำหรับนักเรียนที่มาโรงเรียนนะครับ ได้เรียนกับครูไปแล้วในชั่วโมงไม่ต้องดูแล้วนะครับเพราะว่านักเรียนได้ทำไปแล้วแล้วครูให้คะแนนไปแล้วเพราะฉะนั้นคลิปนี้คนที่มาโรงเรียนไม่ต้องดูนะครับให้สำหรับคนที่ไม่ได้มาเท่านั้น ที่อยู่ที่บ้านเท่านั้นดูแล้วก็ทำงานส่ง นะครับเพราะว่าคนที่มาโรงเรียนเนี่ยครูได้สอนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องดูไม่ต้องทำงานส่งอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คือเป็นการเรียนวิชาดนตรีและนาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ในช่วงเปิดเรียนนะครับคราวก่อนตอนที่เราออนไลน์กันนะครับเราเรียนถึงเรื่องดนตรีสากลใช่ไหมเนาะดนตรีสากลเนาะลูกนะแต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนมาเรียนนาฏศิลป์กันบ้างนะครับนาฏศิลป์ที่เราจะเรียน ในคลิปนี้นะครับคุณครูจะสอนเรื่องนาฏยศัพท์เบื้องต้น นะครับนาฏยศัพท์เบื้องต้นคืออะไร นาฏยศัพท์มาจากคำสองคำก็คือคำว่านาฏยะกับคำว่าศัพท์นะครับคำว่านาฏยะเนี่ยหมายถึง การฟ้อนรำการไล่รำการทำท่าทาง การร่ายรำ ศัพท์ก็คือคำพูดคำศัพท์สอสาราไม่เห็นอากาศพอพานทอทหารแล้วก็ทันตคาต ศัพท์เนี่ยแปลว่า คำพูดนะครับเพราะฉะนั้นนาฏยศัพท์ก็คือคำสองคำเอามารวมกันก็คือคำที่ใช้เรียกท่ารำนั่นเองนะครับคำที่ใช้เรียกท่ารำเพื่อเกิดความเข้าใจในระหว่างสื่อสารกันนะครับระหว่าง คนรำด้วยกันสมมุติบอกว่าจีบ คนที่ทำก็รู้แล้วว่าจีบต้องทำยังไงตั้งวงไหนลองตั้งวงสิ คนที่เป็นคนรำเขารู้ละว่านาฏยศัพท์เนี่ยเขาก็ทำตั้งวงได้อันนี้แหละคือคำที่ใช้เรียกท่ารำต่างๆเราจึงเรียกว่านาฏยศัพท์นะครับ นาฏยศัพท์ที่จะให้เรียน ในคลิปนี้นะครับเป็นนาฏยศัพท์เบื้องต้นของนักเรียนชั้นป .5 ที่คุณครูจะให้เรียนนะครับนาฏยศัพท์ที่จะให้เรียนก็คือเรื่องจีบนะครับจีบจอจานสระอีบอใบไม้จออีจีจีบอจีบนะครับจีบคืออะไร นะจีบก็คือการใช้ มือและนิ้วเห็นไหมครับเรามี5นิ้วแบบนี้ นะครับ1 2 3 4 5โป้ชี้กลางนางก้อย การจีบคืออะไร คือการใช้ปลายนิ้วหัวแม่มือนักเรียนลองทำพร้อมครูนะลูกนะเอานิ้วหัวแม่มือขึ้นมา ปลายนิ้วหัวแม่มือก็คือตรงนี้ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับตรงนี้คือโคนนิ้วตรงนี้คือปลายนิ้ว นะครับใช้ปลายนิ้วหัวแม่มือไปจรดหรือเอาไปติด กับขีดแรกของปลายนิ้วชี้ขีดแรกของปลายนิ้วชี้คืออะไรนักเรียนเอานิ้วชี้ขึ้นมานักเรียนดูนิ้วชี้ นิ้วชี้เนี่ยตรงนี้เราจะเรียกว่าปลายนิ้วนะครับส่วนตรงนี้เราจะเรียกว่าโคนนิ้ว แล้วนิ้วเนี่ยมันจะมีอยู่3ข้อ1 2 3ถูกไหมครับแต่ละข้อมันจะมีขีดขั้น ขีด1ขีด2แล้วก็ขีด3ขีดแรกของปลายนิ้วก็คือขีดบนนี้นะครับที่เห็นเป็นรอยขีดเนี่ยเป็นรอยพับของข้อต่อนิ้วเนี่ยขีดบนเนี่ยให้เอาปลายนิ้วหัวแม่มือ เอาไปจรดติดกับขีดแรกของปลายนิ้วชี้แบบนี้ เห็นไหมครับแบบนี้ แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้นะครับแบบนี้ผิดแบบนี้ก็ผิดต้องแบบนี้ อ่ะนักเรียนดูตรงนี้อ่ะนักเรียนดูนี่ เห็นไหมนี่แบบนี้ เห็นไหมอ่ะดูแบบนี้ อ่ะแบบนี้นะครับ3นิ้วที่เหลือนะลูกนะ3นิ้วที่เหลือก็คือนิ้วอะไรนิ้วก้อยนิ้วนางแล้วก็นิ้วกลางกลีบตึงออกไป แบบนี้ นี่เห็นไหมครับแบบนี้เนี่ยครูพลิกอย่างนี้ให้ดู จีบเป็นแบบนี้ จิกมันเข้าไปที่ขีดแรกขีดแรกก็คือตรงนี้ กรีดนิ้วให้ตึง นะครับกรีดนิ้วแบบนี้ อ่ะ ครูพลิกคว่ำให้ดูมันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะไปดูใกล้ๆเห็นไหมครับสังเกตไหมสังเกตไหมว่าเนี่ยเห็นไหมมันไม่มาตรงนี้นะมันต้องแค่นี้แบบนี้เท่านั้น นะครับจีบอันเนี้ยเราเรียกว่ากริยา ในการรำนาฏยศัพท์เราเรียกกริยาชนิดนี้ว่าจีบ นะครับ รู้ไปแล้วว่าคือจีบ คราวนี้เราจะมาดูว่า จีบเนี่ย มันทำอยู่ตรงไหนแล้วมันสามารถ เรียกเป็นนาฏยศัพท์ชื่ออะไรบ้างนะครับวันนี้เอาแค่3อันพอ3อย่างคุณครูใช้นักเรียนเรียน3อย่างแล้วก็จะให้นักเรียนถ่ายรูปส่งคุณครู3รูปนะครับอันที่1ที่เราจะเรียนก็คือ จีบคว่ำนะครับจีบคว่ำ คืออะไรก็คือทำมือจีบแบบตะกี้เนี่ยที่ครูสอนแต่พลิกมือให้ปลายนิ้วอะที่เราจีบอะทิ่มลงดินแบบนี้ เห็นไหมครับแบบนี้นี่ เราเรียกว่าจีบคว่ำ ปลายนิ้วจะคว่ำลง นะครับคว่ำลงมือคว่ำลงปลายนิ้วชี้ลงดินแบบนี้เราเรียกว่าจีบคว่ำจะแบบนี้ก็ได้จะไปข้างหน้านี้ก็ได้ จะอยู่ข้างๆนี้ก็ได้จะข้างนี้ก็ได้ เรียกว่าจีบคว่ำหมดนักเรียนลองดูมือเห็นไหมครับนี่คือจีบคว่ำ จีบคว่ำเห็นไหมปลายนิ้วชี้ก็จะคว่ำลง สู่พื้นเห็นไหมครับเรียกว่าจีบคว่ำนะครับอันที่หนึ่งคือจีบคว่ำเวลานักเรียนถ่ายรูปนักเรียนก็ถ่ายรูปส่งครูครึ่งตัวแล้วนักเรียนก็ทำมือสองมือแล้วก็จีบคว่ำแบบเนี้ย1บานแล้วนะจีบคว่ำ ต่อไปนะครับจีบที่สองมีคว่ำแล้วก็ต้องมีหงาย อันที่สองก็คือจีบหงาย จีบหงาย จีบลักษณะเดียวกันแบบที่ครูสอนเพียงแต่เปลี่ยนมือจากคว่ำเป็นหงายให้ปลายนิ้วชี้ขึ้นบน นะครับชี้ขึ้นไปข้างบนท้องฟ้าเราเรียกว่าจีบหงายเห็นไหมครับเห็นไหมนักเรียนดูจีบหงายเห็นไหมครับแบบนี้จะแบบนี้หงายก็ได้จะเปลี่ยนมาข้างนี้ก็ได้จะอยู่อย่างนี้ก็ได้นะครับข้างๆตัวก็ได้สูงก็ได้อันนี้เรียกว่าจีบหงาย นะครับนักเรียนดูจีบหงายเห็นไหมจีบหงาย ปลายนิ้ว จะชี้ขึ้นเห็นไหมครับปลายนิ้วจะชี้ขึ้นไปข้างบนเราเรียกว่าจีบหงาย นะครับ ต่อไป เวลานักเรียนถ่ายรูปจีบหงายนักเรียนก็ทำสองมือแล้วนักเรียนก็จีบแบบนี้ นักเรียนก็ถ่ายรูปเลยแกล็ก หนึ่งอีกหนึ่งบานเป็นบานที่สองก็คือจีบหงายนะครับ มีหงายมีคว่ำแล้วอันที่3ที่ครูจะให้นักเรียน เรียนแล้วก็ถ่ายรูปส่งในคลิปนี้อันที่3ก็คือ จีบปรกหน้า จีบปรกหน้าปรกปอปารอเรือกอไก่อ่านว่าปรกปรกก็คือการมาปรกเอามาคลุมเราเอามาปกเอามาคุมเอามามุงเอามาครอบ นะครับหน้าก็คือด้านหน้าเพราะฉะนั้นจีบปรกหน้าคือจีบที่มันอยู่ที่ระหว่างหน้าเรานะครับเอามาโบกที่หน้าเราเราจึงเรียกว่าจีบปรกหน้าก็คือจีบเหมือนเดิม จีบเหมือนเดิมเลยแล้วเอาจีบเนี่ยมาไว้ข้างหน้าแบบนี้ นะครับระดับสายตาของเราระดับใบหน้าของเราเราจึงเรียกว่าจีบปรกหน้านะครับนี่ครูทำด้านตรงพอหันข้างก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับแขนนี่ก็จะงอเล็กน้อยนะครับไม่ตึงอย่างนี้นะแล้วก็ไม่ชิดแบบนี้ออกไประดับหน้า เราเรียกว่าจีบปรกหน้าเห็นไหมครับ สรุปอันที่3จีบปรกหน้านักเรียนก็ถ่ายรูปจีบปรกหน้าแบบนี้ แกรกอีกหนึ่งบานแล้วส่งครูเป็นบานที่3นะครับสรุปนะครับวันนี้ในคลิปนี้ของป.5 ที่คุณครูให้นักเรียนเรียนนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มาเรียนเนาะก็คือจีบปรกหน้านะครับแล้วก็จีบคว่ำแล้วก็จีบหงาย นะครับจีบปรกหน้าจีบคว่ำ แล้วก็ จีบหงายนะครับ ทบทวนนะครับจีบคว่ำ จีบหงาย แล้วก็จีบปรกหน้านะครับ เวลาส่งงานคุณครู ขอแค่3รูปพอ3รูปรูปที่1นักเรียนก็ถ่ายมาเลยจีบคว่ำแล้วก็ส่งครู รูปที่2นักเรียนก็ถ่ายมาเลยจีบหงาย แล้วก็ส่งครู แล้วก็รูปที่3นักเรียนก็ถ่ายมาเลย จีบปรกหน้า ส่งครู ส่งครูมาทางไลน์ส่วนตัวนะครับแล้วพิมพ์ชื่อชั้นนามสกุลเลขที่นะครับแล้วคุณครูจะให้คะแนน นะ อันนี้เฉพาะนักเรียนที่ไม่ได้มาโรงเรียนใครที่มาโรงเรียนอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมา คุณครูได้ให้นักเรียนทำไปแล้ว แล้วคุณครูก็ เช็คคะแนนให้ไปแล้วนะครับ คนที่มาโรงเรียนไม่ต้องมาดูและไม่ต้องมาทำอีกนะครับ ให้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องออนไลน์ที่ยังไม่ได้มาเรียนเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เพียงพอแล้วแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปคราวหน้าคุณครูจะสอนอะไร เดี๋ยวคุณครูจะแจ้งอีกทีนะครับสำหรับคราวนี้สวัสดีนะครับ นักเรียนทุกคน